ฉันยอมรับ เขาโชคดีพอที่ได้รับเตาหลอมนั่น แต่นายคิดว่าเขาเป็นหมอจริงๆหรอ ปู่กำลังจะตาย เราต้องลองดู ลองดูหรอ นายกำลังเล่นกับชีวิตของปู่นะ นายไปหาคนไม่เอาถ่านมารักษาปู่ลับหลังเรา นายกำลังคิดอะไร ไม่อนุญาตให้ใครเข้าไป ฉันจะไม่ปล่อยให้นายทำร้ายปู่
ฉันสงสัยว่าใครกันแน่ที่ทำร้ายใคร
เมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะ ไอ้สารเลว นายทำบ้าอะไร ฉันไม่สามารถขัดขืนได้
ฮ่าฮ่า ขอฉันละเลงหน้านายหน่อย
เวรเอ้ย นายจะหนีไปทั้งแบบนี้หรอ นายต้องการฆาตกรรมประมุขของเรางั้นหรอ ฉันจะขับไล่นายออกจากตระกูลชี่ คุณหลี่ โปรดอภัยให้ผมด้วย เทียนเล่อแค่เป็นห่วงชีวิตของปู่
นายรู้จักเขาดีกว่าฉัน นายขอให้ฉันช่วยอย่างลับๆ เหตุผลยังไม่ชัดเจนอีกหรอ
คุณหลี่ คุณเป็นคนหลักแหลมจริงๆ ไม่มีอะไรที่ผมซ่อนจากคุณได้ แม้ว่าปู่แก่แล้ว ร่างกายของเขายังแข็งแรง และเขาได้สมบัติบางอย่าง เราไม่สามารถค้นหาต้นเหตุของอาการป่วย และมันทำให้ผมกลัว ลุงรองรับผิดชอบเรื่องอาหารและดูแลปู่ ผมไม่คิดว่าลุงรองจะทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อปู่ ผมไม่เคยไว้ใจใครเต็มเปี่ยม นั่นคือสาเหตุที่ผมไม่บอกพวกเขาเรื่องการขอร้องให้คุณช่วย โปรดช่วยเราด้วย คุณหลี่
เบิกเนตรอมตะ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ